สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นโอกาสดีนะคะ เราได้มาเที่ยวชมเรือหลวงจักรีนฤเบศรค่ะ เป็นช่วงปิดเทอมค่ะ ก็เลยพาเด็กๆมาเที่ยว เรือหลวงจักรีนฤเบศรอยู่ที่อำเภอสัตหีบ ชลบุรีนะคะ แต่ว่าน่าเสียดายค่ะ ยังไม่เปิดให้เที่ยวชมข้างในนะคะ ก็ได้แต่เดินดูบริเวณรอบนอกไปก่อนค่ะ ก็ปิดมาตั้งแต่ช่วงโควิดนะคะ ยังไม่ได้เปิดให้เข้า คือไม่ได้เปิดให้ขึ้นข้างบนค่ะ เที่ยวชมบริเวณข้างนอก บริเวณบนข้างบนเรือนี่ยังไม่ให้ขึ้น เรือหลวงจักรีนฤเบศรเป็นเรือของพ่อหลวงของเรานะคะ ก็เลยต้องเที่ยวชมด้านนอกไปก่อนค่ะ แต่ถึงแม้ว่าจะเห็นแค่ข้างนอก ก็ดีใจแล้วค่ะ ไปเห็นของจริงแล้วคือใหญ่อลังการมาก นี่ค่ะ เราก็ได้แต่เดินดูรอบๆบริเวณอย่างนี้ไปก่อนค่ะ เอาไว้ถ้าเปิดเมื่อไหร่ก็จะกลับมาชมแน่นอนค่ะ ถ้าท่านใดที่ต้องการจะมาเที่ยวชมตอนนี้ก็คือยังไม่เปิดให้เข้าชมภายในนะคะ ก็ได้แต่ดูรอบนอกอย่างเงี้ยค่ะ ซึ่งเรือก็มีหลายลำนะคะ แต่ลำที่ใหญ่ที่สุดก็คือเรือหลวงจักรีนฤเบศรนี่แหละค่ะ ก็ขอขอบคุณ ทุกๆท่าน ที่เข้ามาชมด้วยกันนะคะ ขอบคุณค่ะ